โนมาช สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คือตั้มครับพี่
ตั้ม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 อย่างงี้ป่ะ
พี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ฮะ
วิ่งมาเจ็บตูดอยู่
เอาไหนเราจะแลกกันไหมอ่ะ ไม่เนี่ยเราจะแลกกันไหมอ่ะ
ไอพี่กุญแจรถผม
ฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ อืม ไปนะวันนี้เราจะแอคอาร์ตขี่ h2 นะฮะ ไปแล้วครับกลับแล้วครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ ถ้าจะเอาทักมานะ อ่าโอเคนะครับ อ่าตอนนี้มีคนตอนนี้มีคนจะเอาเลยนะครับเนี่ยคนนี้ฮะคนนี้จะเอาเลย <laughs> อันนี้ quick shift up down ใช่ไหมฮะ โอเค โอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะแอคอาร์ตหน่อยนะครับ แอคอาร์ตแอคอาร์ต พี่ดอนเปิดกล้องยังครับ อ่าเราจะแอคอาร์ตหน่อยแบบ รถรถหลังรถหลังรถตามหลัง อันนี้เราขึ้นสะพานมาครับ โอ้ โอ้ ว้าว โอ้ยโอ้ยโคตรแรงเลย what the fuck โอ้ โอ้ โอ้โหพอ change เกียร์นี้แบบ supercharge จะเปรี้ยวเปรี้ยว โอ้ยจะบินอย่างเดียวเลยนะฮะจะบินอย่างเดียวเลย อะไรนะฮะ มันมากโอ้โห มันไม่ไหวแล้ว มองไม่เห็นด้วยนะ อะไรนะครับ โอ้นี่ก็ต้องขออนุญาตคุณบอสด้วยนะฮะ ขออนุญาตเจ้าของรถด้วยนะครับ นี่แต่ก่อนนี่บอกว่าจะไม่ขี่อีกแล้วนะโอ้โหนี่ใส่ชุดเล่นสูทไงมั่นใจเลยขอลองสักหน่อย อันแน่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  อันแน่อันแน่ ถนนเงาเงานะแถวนี้เนี่ย ถนนเหมือนตั้งใจขัดน้ำมันไว้อะ โอ้ยโคตรมันเลย เอออยากได้อยากได้อยากได้ครับทุกคนครับอยากได้ อยากได้เลยอ่ะ เฮ้ยซีวิกเอาเปล่าซีวิกสักแมตช์ไหมสักแมตช์ไหม เราตรงไปป่ะ อ๋อนี่คลองประปาแล้วป่ะพี่ อ๋อ โอเค โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะโอ้โหก็ต้องขอขอบพระคุณเอ่อเจ้าของรถด้วยนะฮะคุณบอล <laughs> เจ้าของรถที่บอกว่า เจ้าของรถที่บอกว่ากูไม่รู้เรื่องอะไรเลยมึงเอาไปขี่เนี่ย โอ้ ต้องขอบคุณพี่ดอนด้วยนะครับวันนี้ไปขี่รถเล่นเป็นเพื่อนนะฮะครับ ครับผมขอให้เดินทางปลอดภัยนะเดี๋ยวเราก็แยกย้ายนะไปนอนอืมนี่พรุ่งนี้งงงานไม่ทำแล้วเนี่ยมาขี่รถเล่นกันเนี่ย อ๋อ